ประกาศเตือนฉบับที่ 10 พายุโซนร้อนกำลังแรงชบา มีผลกระทบจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2565 สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีการประกาศเตือนมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับฉบับที่ 10 นะครับก่อนอื่นก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายเอกได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาต่อไปนะครับ สำหรับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ประกาศเตือนฉบับที่ 10 นะครับลงวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับ ชื่อเรื่องว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงชบานะครับเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมเวลา 4 นาฬิกานะครับพายุโซนร้อนกำลังแรงชบาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 20.5 องศาเหนือลองติจูด 111.9 องศาตะวันออกลมความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้เคลื่อนตัวไปที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็ว 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าในช่วงวันที่ 2 ถึง 3 กรกฎาคม 2565 จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้โดยไม่ส่งผลกระทบ ต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยตรงนะครับ อันหนึ่งในวันที่ 2 กรกฎาคม 2565 ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมา ภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบนประกอบกับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งนะครับโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งนะครับในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากและปริมาณฝนที่สะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยทะเลอันดามัน ตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม จังหวัดที่คาดว่าฝนจะตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากแผนภาพนี้ได้เลยนะครับภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนตากเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านและอุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูสกลนครนครพนม ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี ภาคใต้จังหวัดระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังและสตูลจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเอาไว้ด้วยนะครับและสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับหรือที่เบอร์โทร 02-399-4012 ถึง 13 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับประกาศนี้ประกาศออกมาเมื่อเวลา 5:00 นของเช้าวันเสาร์วันที่ 2 กรกฎาคมนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพอากาศที่เป็นแผนภาพอีกอันนึงนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ถ้าเป็นภาคเหนือนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองมากกว่าภาคอื่นๆนะครับถึง 70% ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะใกล้เคียงกันเพราะว่าเป็นโซนที่ ใกล้เคียงกับโดนห่างๆพายุกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ ตัวที่เป็น กราฟิกกันแล้วกันนะครับจากแอปพลิเคชัน Windy นะครับด้วยระบบ ECMWF นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง เล่นนะครับให้มันเป็นภาพที่ มันเคลื่อนไหวนะครับสังเกตว่าตรงนี้ตรงส่วนนี้นะครับพายุเนี่ยนะครับอยู่ ต่ำลงมาจากทางฮ่องกงนิดนึงแต่ว่าก็ใกล้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งตอนนี้ยังอยู่ในทะเลจีนใต้อยู่นะครับตรงโซนสีแดงตรงนี้แล้วก็มี หย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเส้นแล้วก็มีตัว L อยู่ตรงนี้นะครับก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้แรงลมนะครับทิศทางของลมก็จะวิ่งตามนี้เลยนะครับพัดจากทางภาคตะวันตกนะครับพัดจากทางตะวันตกวิ่งเข้าไปที่ ใจกลางของพายุนั่นเองนะครับชบาเนาะนะครับในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ฝนจะตกเลยนะครับก็คือเชียงใหม่กับเชียงรายเนี่ยฝนตกแน่นอนแล้วก็ทางปลายๆของ ประเทศไทยนะครับที่ใกล้ๆกับ เวียงจันทร์นะครับ ก็คือ สร้างคอมนะครับพรเจริญนะครับนาวานะครับบ้านธาตุนะครับสกลนครเนาะนะครับโซนเนี้ยนะครับ ท่าแขกนะครับเนี่ยครับแล้วก็มุกดาหารปลายๆนิดหนึ่งนะครับในช่วงเช้าวันเสาร์นะครับถ้าใครที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ในช่วงเช้าก็น่าจะโดนฝนกันไปนะครับสำหรับเชียงรายนะครับก็จะมีชัยปราการนะครับบ้านแม่อายหลวงนะครับแม่สลวยนะครับบ้านโป่งนกนะครับพร้าวเชียงดาวนะครับ ป่างห้วยไร่นะครับเนี่ยโซนนี้นะครับก็จะมีปริมาณฝนมีฟ้าผ่านะครับลมกระโชกแรงกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำกราฟิกให้ดูนะครับว่า ถ้าไปช่วงเย็นนะครับช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงก็จะมี ฝนตก เลื่อนลงมานะครับทางเชียงใหม่ลำปางนะครับแล้วก็พะเยานะครับจะมีฝนตกช่วงเที่ยงนะครับและจังหวัดน่านนะครับในตัวเทศบาลเมืองแล้วก็อำเภอปัวนะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็จะตก เพิ่มขึ้นนะครับในช่วงเที่ยงนะครับของทางภาคเหนือทีนี้ทางโซนทางภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับก็จะเบาลงไปนะครับในช่วงเที่ยงนะครับของวันเสาร์นะครับวันนี้ และพอถัดไปในช่วงเย็นนะครับทั่วถึงเกือบทั้งประเทศนะครับตามที่ประกาศไปเมื่อสักครู่นะครับจังหวัดใดที่โดนบ้างก็มากันหมดเลยนะครับในช่วงเย็นๆนะครับเวลา 16 นาฬิกา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับภาคกลาง นะครับจะโดนด้วยนะครับแล้วก็ภาคเหนือโซนทางล่างลงมานะครับก็จะโดนด้วย นะครับก็จะมีปริมาณฝนที่ตกสะสมนะครับเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ทางภาคใต้นะครับล่างสุดเลยนะครับ ยะลานะครับแล้วก็ นราธิวาสนะครับก็จะมีฝนในช่วงตอนเย็นของเช้าวันเสาร์นะครับในช่วงเย็นของวันเสาร์นะครับ ในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่2กรกฎาคมนะครับทีนี้ไปดูกันช่วงค่ำนะครับ ช่วงค่ำก็ตกหนักขึ้นนะครับตกหนักขึ้นแล้วก็จะไปเบาลงนะครับในช่วง เวลา5ทุ่มนะครับ5ทุ่ม นะครับก็จะไปเบาลงนะครับก็ แต่โซนทางภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยนะครับก็จะมีฝนตกในช่วงดึกๆอีก1รอบนะครับก็ลองเช็คดูให้ดีนะครับมีพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับหล่มสักนะครับเนี่ยนะครับเพชรบูรณ์เนาะนะครับแล้วก็อุดรธานีนะครับสกลนครนะครับโดนด้วยนะครับ เนี่ยโซนทางร้อยเอ็ดนะครับสุรินทร์ด้วยนะครับโดนด้วยมุกดาหารนะครับทางเนี้ยจะโดนเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ในช่วง5ทุ่มของวันเสาร์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมา ติดตามนะครับกับนายเอกได้ใหม่นะครับในช่วงเย็นของวันเสาร์นี้นะครับว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอให้ระมัดระวังนะครับประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยามีมาจนถึงฉบับที่10แล้วนะครับสำหรับเรื่องพายุโซนร้อนชบานะครับอันนี้โดนแบบ ไปปลายหางๆนะครับแต่ถ้าเป็นทางประเทศจีนน่าจะตกแล้วก็เป็นลมแรงทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับนี่ เริ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มขึ้นฝั่งในช่วงเวลา5ทุ่มนะครับของบ้านเราเนาะก็จะเริ่มขึ้นฝั่งของ เข้าสู่แผ่นดินแล้วนะครับของประเทศจีนนะครับนี่ นะครับไปที่เมือง ยู่หลินนะครับนี่นะครับของประเทศจีนนะครับอยู่ใจกลางเลยนะครับอยู่ใจกลางพายุโซนร้อนชบาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าชื่นชอบคลิปข่าวสารแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ให้นายเอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ